ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยฮะวันนี้ขอมาแบบไม่ได้เห็นหน้ากันนะวันนี้มาแบบเร่งด่วนมากเลยครับมีเรื่องจะแจ้งเพราะว่า ID เก่าของผมนะฮะถูกแฮ็กไปเรียบร้อยแล้วนะครับคือเรื่องของเรื่องคือเขาแฮ็ก Gmail ผมนะไม่ได้แฮ็กช่องเกมผมหรอกคือเขาแฮ็ก Gmail ไปเนี่ยมันก็พ่วงหมดเลยทั้งช่อง YouTube ทั้งเพจทั้งอะไรผมโดนแฮ็กไปหมดเลยตอนนี้ผมต้องเริ่มใหม่โชคดีที่ผมมาทำช่องสำรองไว้ก็คือช่องครับที่ทุกคนกำลังเห็นกันอยู่คือมันเป็นช่องที่ผมใช้เปิดการ์ดเนี่ยหลายคนคงเห็นอยู่แล้วว่าเวลาผมเปิดการ์ดอ่ะผมก็จะแบบเอาอีกช่องหนึ่งเปิดใช่ไหมมันก็จะมีนักเตะแบบประมาณนี้ครับขายไม่ได้สักตัวเดียวนะครับแต่มันจำเป็นนะที่จะต้องเล่นต่อนะครับที่จะต้องทำคลิปรีวิวกันต่อผมก็เลยต้องจำเป็นต้องมาเล่น ID นี้แล้วก็ปั้นกันใหม่เลยครับนักเตะก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมอาจจะต้องเสริมตัวไหนบ้างนะครับตอนนี้ก็มีแต่ตัวฟรีหมดเลยนะเนี่ยพวกยูอันครับนะครับตัวนี้ก็เปิดได้ฟรีหมดเลยนะขายไม่ได้สักตัวเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอาจจะต้องมีการโละกันสักหน่อยครับเพราะมีบางตัวที่ผมก็เล่นไม่ได้อ่ะนี่มีตัวเดียวเนี่ยเฮลิเคนก็ติดดอยนะครับดอยขายไม่ได้นะครับต้องดักขายกันแต่ว่าปกติก็เล่นอยู่แล้วล่ะผมเล่นเฮลิเคนตัวนี้มานานมากนะครับก็มีเนี่ยครับหลายตัวเลยที่เป็นแบบหลักๆก็จะเป็นตัวฟรีนั่นแหละครับไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับผมอาจจะต้องซื้อหน้าเป้าเพิ่มนะครับตอนนี้หน้าเป้าที่ผมดูไว้นี่คือมีอยู่ประมาณ3ตัวก็คือมีเอโต้นะครับมีซอนมินแล้วก็ทางวอลเลอร์นะครับก็มีอยู่ประมาณนี้ครับไม่รู้ว่าจะเอาใครดีนะครับคือเดี๋ยวให้มาดูแผนกันอีกทีนึง ID เก่าที่ผมใช้เป็นลูกากูอยู่หลายคนคงรู้แหละว่าผมเล่นลูกากูมานานมากแล้วก็ตัวอื่นนี่ผมยังไม่มั่นใจยังไม่เข้ามือเท่าไหร่นะครับลองมาก็จะเป็นเฮลิเคนตัวยูโรตัวนี้นะครับที่ผมเล่นมานานมากนะครับก็คือเข้ามืออีกตัวนึงแหละแต่เป็นเม็ดแดงอยู่เลยนะครับเพราะเป็นเท้า55เป็นเท้า55แล้วก็ดาว4ดาวนะครับก็เชื่อว่าเป็นตัวที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับของเฮลิเคนนะผมคิดว่าเป็นตัวนี้แหละสมบูรณ์สุดละแล้วก็หน้าเป้าจริงๆก็ไม่ได้ใช้อองลีหรอกครับนานๆทีจะได้ใช้นะครับเพราะก่อนมันเป็น full team ฝรั่งเศสก็จะมีเอ็มบัปเป้นะครับตอนนี้ขายไปแล้วนะครับขายไปเพื่อจะมาทำทีมนี่แหละฮะอ่ะตอนนี้มีอยู่856ล้านนะครับของ M นั่นเองนะครับก็คือจะหากองหน้ามาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวที่มีอยู่ไม่น่าจะไหวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับว่าจะเป็นตัวไหนตอนแรกว่าผมว่าจะซื้อตัวลูกากูนะมาเพิ่ม ตัวเอ็มบัปเป้ตัวนี้ที่ผมเพิ่งขายไปเนี่ยเม็ดส้มมันก็ค่อนข้างที่จะราคาคุ้มมากนะครับราคาอยู่ที่แบบเนี่ยไม่เกิน 500M ก็ได้เม็ดส้มมาเลยนะครับแต่ว่า ผมรู้ว่า AI มันเปลี่ยนไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับเรื่องการเล่นการอะไรมันดูเหวอๆไปหน่อยนะครับผมก็เลยไม่อยากเอามาเริ่มนะครับตัวนี้ก็ เป็นตัวที่คุ้มค่าแหละอีกตัวหนึ่งนะครับที่มองไว้แต่ว่า มันก็เอาไว้ก่อนนะครับ มาดูตัวที่ผมเต็งๆไว้นะครับทางเอโต้นี่ครับเอโต้ ก็เป็นตัวที่แบบดีมากนะครับแล้วราคามันก็ขึ้นด้วยไง เนี่ย งบผมมันไม่พอนะครับงบผมมันขาดอยู่พอสมควรนะครับที่จะได้เม็ดแดงมาเล่นนะนักเตะส่วนมากซื้อเริ่มต้นก็ควรจะเป็นเม็ดแดงนะให้เห็น เนี่ยซอนอย่างเงี้ยซอนก็ซื้อได้นะครับแต่ว่า ก็ใช้เงินทั้งหมดนะครับเรียกว่าใช้ M ทั้งหมดเลยนะครับความเร็วดีมากซอนนี่นักเตะที่แบบ เป็นนักเตะอเนกประสงค์ที่ค่อนข้างที่จะดีมากอีกตัวหนึ่งนะซอนนะครับก็ฝีเท้าก็111เลยนะยังไม่ได้ train ยังไม่ได้ up อะไรเลยก็มาเต็มมากๆสมดุล91นะครับปฏิกิริยา99เท้า5นี่สุดๆแล้วนะครับเล่น RW L เล่น LW ได้นะครับ ถือว่าก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งแต่ว่าต้องใช้ M ทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้มีแค่ 856M แต่มาดูทาง Waller นะครับหรือ Fowler เนี่ยมันเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่แบบดีมากๆเลยนะตั้งแต่การ์ดสีส้มๆนะที่มี คุณสมบัติเป็นไอ้กัปตันด้วยตัวนั้นยิ่งเก่งเลยแต่ตัวนี้เอากัปตันออกผมไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ เคยเล่นแต่การ์ดส้มเนาะการ์ดใหญ่ๆแบบนี้ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับหรือว่าเท่าการ์ดนั้นหรือเปล่านะครับก็สีเท้าการยิงอะไรค่อนข้างที่จะดีนะครับความสมดุล 91 นะครับปฏิกิริยาดีกว่าซอนพอสมควรนะครับความว่องไวทุกอย่างมัน stat ภายในน่ะมันค่อนข้างที่จะได้เปรียบซอนนะครับพอสมควรเลยแล้วก็ที่จะได้เปรียบที่สุดก็คือดาวพลังงาน5ดาวเต็มนะครับแล้วก็ skill 4ดาวมีหม่งทรงพลังส่วนสูง180น้ำหนักเบาที่77เนาะ ฝีเท้าแพ้ทางซอนนะครับเพราะว่าเป็นเท้า45แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะตามที่เคยเล่นมานะครับ stat ทุกอย่างโอเคนะครับสภาพร่างกายค่อนข้างที่จะดีนะครับ ส่วนเรื่องพลังงานไม่แน่ใจว่าจะได้แค่ไหนนะมีน้องเชิญมานะครับ ประมาณนี้นะครับคุณสมบัติก็ครบเครื่องนะครับอัตราการบุกสูงอัตราตั้งรับสูง โอเคนะผมคิดว่าน่าจะจบที่ โฟลเลอร์นี่แหละครับนะลองดูก่อน แล้วราคาเนี่ยครับผมได้เม็ดส้มเลยนะครับ ได้เม็ดส้มในราคาที่แบบว่าคุ้มค่ามากนะครับเดี๋ยวผมเปิดไปที่500เลยแล้วกันนะครับ500จะมีคนขายผมไหมนะครับ ผมคิดว่าราคามันผมให้ประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าจะมีคนขายไหมนะ เปิดซื้อไปที่ 500M แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีคนมาขายให้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมเหลืออยู่ 300 เดี๋ยวมาดูตำแหน่งกันก่อนว่าผมขาดอะไรบ้างนะครับ วันนี้ขอคลิปยาวๆแบบไม่ตัดต่อสดๆเลยแล้วกันนะครับ ใครที่กำลังรับชมอยู่ก็ประกอบการตัดสินใจไปแล้วกันนะครับ ว่านักเตะมันควรได้ไหม ผมขออนุญาตเปลี่ยนแผนนิดนึงฮะ ไปเล่นแผนที่มัน ผมเล่นประจำแล้วกัน ผมจะใช้นักเตะแผนนี้นะครับ ในการเล่นนะครับ สร้างอัตโนมัติไปก่อน มันจะมาได้ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะพอเอาอยู่นะครับ แต่ต้องย้ายซีดานไปช่วยฝั่งนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าซีดานสามารถเล่น LM ได้นะ ก็อาจจะช่วยกันได้นิดนึงเป็น 8 บิตเหมือนกัน ทาง LB ก็เป็น แอสซิโคนะครับคิดว่าก็เป็นตัวที่พอเล่นได้แล้วแหละนะครับ ส่วนมาร์ติเนสนะครับ มาร์ติเนสเป็นประตูที่ดีนะโนหนึ่งเลยแหละ แต่ว่า ผมขอเอา เชนนี่มายืนก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ CM นะครับ CM ยังมีตัวที่โอเคอยู่นะครับ ยังมีตัวที่ดูเนี่ยเดี๋ยวนะ CM ก็ไม่มีแล้วครับ หมดแล้ว ตอนนี้นักเตะก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับ โฟเดนยังไม่ได้จะได้เล่น เพราะว่ายังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับ ปีแลสนะครับปีแลสก็เป็นตำแหน่ง LM แบบตรงเลยนะครับ เป็นร่างบัลลงดอร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ OVR 103 อาจจะต้องได้อัพใช้กันแหละนะครับ ถ้าเกิดจะเล่นแผนนี้นะครับ ดาวมาถึงแบบ4ดาวครึ่งเลยนะ พลังงาน skill 4ดาวใช้ได้เลยนะครับ มีเหนือชั้น สมดุล 89 ปฏิกิริยา 100 นะครับ ทุกอย่าง ค่อนข้างน่าเล่นเหมือนกันนะ เป็นตัว LM ที่น่าเล่นพอสมควรนะครับสำหรับปีแลสนะครับ อัพเลเวล3ก็สามารถเล่น RM และ CAM ได้ด้วยนะครับ เล่น CAM ได้เจ๋งเลยนะครับ ก็ ยังไม่ได้อัพไม่ได้ train เอาออกไปก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนแลมพาร์ดนะครับ เป็นเม็ดแดงที่แลกมานะครับ ผมแลกไว้ทั้ง2 ID เลยรวม1 ID ที่ผมโดนแฮ็กไปด้วยนะครับ ผมก็แลกแลมพาร์ดไว้ แต่ว่า รู้สึกมัน ยังความเก่งมันยังไม่เพียงพอนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ train ก็เอาออกไปก่อนนะครับฟานได้เอาออกไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูอีกตัวหนึ่งที่ผมอาจจะต้อง อัพขึ้นใช้นะครับ เพราะตัวนี้เก่งเก่งมากนะครับ อาจจะต้องอัพใช้กันดูหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะได้ไปต่อหรือเปล่านะครับ ก็ขายไม่ได้นะครับ ก็เป็นประตูที่ใช้ได้ ก็ประมาณนี้ครับกองกลางอาจจะต้องอัพมาช่วยเสริมนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็อองลีสามารถ เปลี่ยนไปเล่นหน้าได้นะครับ เป็นตัวสำรองได้นะครับ กับปะแป้งนะครับ แล้วก็โทนี่โค้ดนะครับ ทั้งหมดนี้ขายไม่ได้โทนี่โค้ดก็ไม่มีขายในตลาดแล้วนะ ตัวนี้ผมยังใช้เป็นตัวหลักนะครับตำแหน่ง CM อยู่นะครับ เนี่ยหรืออาจจะเปลี่ยนมายืนก่อนก็ได้นะครับโซคราเตสเป็นCAM แต่สามารถเล่น CM ได้นะครับ ก็เอามาเล่นเป็นตัวสำรองได้ก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้อาจจะต้อง train เพิ่มกันสักหน่อยครับตัวนี้อาจจะต้อง train เพิ่มกันสักหน่อยสำหรับกานาโชนะครับกานาโชก็เล่นได้แต่ว่าเล่นยากหน่อยเนื่องจาก skill ติดตัวของเขามันเป็น3ดาวนะครับ เนี่ยมันเป็นท่า skill 3ดาวแล้วก็พลังงานแค่4ดาวเองนะครับ แต่ว่าเล่นได้เกือบจบเกมอยู่นะ เพราะว่า เขาค่อนข้างตัวใหญ่เนาะแล้วก็ตำแหน่งของเขามันค่อนข้างที่จะเล่นได้จบเกมอยู่นะครับสำหรับกานาโชก็พอไหวนะครับ กองหลังคานาวาโรตัวฟรีเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวฟรีไม่มีขายนะครับ น่าเสียดายเหมือนกันเพราะว่าตัวที่ผมใช้อยู่ID ที่โดนแฮกแล้วก็เป็นตัวบนลองดอแล้วนะแล้วคู่กับ ดิไซยี่นะถ้าใครเห็นนะครับปันเดอร์เฟนก็เปิดมาอัพเม็ดแดงใช้ตัวฟรีเหมือนกันนะครับ ผมได้มาฟรีเหมือนกันนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะดีเก่งเก่งเลยนะครับปันเดอร์เฟนเก่งเลยนะครับสำหรับใครเริ่มต้นใช้ก็แนะนำนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะขาดแค่ตำแหน่งนี้นะครับ ที่จะต้องอัพใช้นะครับ ส่วน อาโนก็พอเล่นได้นะครับ การ์ดนี้แต่ต้องอัพขึ้นแดงนะครับ น่าจะพอไหวนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องซื้อตัวนี้มาเสริมหน่อยนะครับ เหลืออยู่แค่356 M นะครับ ไม่รู้ว่าจะเสริมตัวไหนได้นะครับสำหรับ RB ต้องรอดูอ่ะมาแล้วครับ โฟลเลอร์ผมนะครับ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ500ถ้วนๆนะครับ ใครคิดว่าผมควรเปลี่ยนตัวไหนนะครับ ก็แนะนำมาได้นะครับ เพราะว่าเป็น ID ใหม่นะครับ เรา อาจจะต้องช่วยกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็มีกองหน้าเปลี่ยน2ตัวแล้วนะครับ อาจจะต้องอัพโอเลอร์ใช้เลยนะครับ แต้ม5ปะหน้าเป้าก็ไม่มีอะไรครับ อัพความคล่องแคล่วไปนะครับ การโต้กลับไปแล้วก็ อัพเพิ่มการยิงคมๆสักหน่อยนะครับ ไปนะครับก็เล่น LW ได้ด้วยนะ ST LW ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าอยู่นะสำหรับฟอลเลอร์นะ เล่น LW ได้ก็สามารถเปลี่ยนแผนเปลี่ยนอะไรได้นะครับ ส่วนเรื่องเทรนเดี๋ยวก็ ต้องรอกันหน่อยนะครับ รอกันหน่อย เพราะว่าตัวเทรนยังน้อยอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยมีนะครับ เทรนแค่พอเล่นได้นะครับ อันนี้ก็ทำกิจกรรมครับมาได้มาเรื่อยนะครับ โอ้โหเทรนแค่6นี่ก็ไป120กว่าแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ ก็พอใช้ได้ครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมาอัปเดตทีมกันแล้วก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันดูนะครับ ว่าจะไปได้แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดู rank กันก่อนว่าอยู่ที่ไหนแล้วไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ อันนี้รีมาจาก rank one นะครับรีมาจาก rank one ก็ลงมาโอ้โหตำนาน3เลยครับ น่าจะอีก10วันก็น่าจะมีโอกาสได้ขึ้นไปครองแชมเปี้ยนอยู่นะครับ แล้วก็ อาจจะต้องได้ เล่นหนักกันสักหน่อยอันนี้ก็โอ้ Manager นี่ไม่ได้แตะเลยครับทำ ID นี้เป็น ID ที่เอามาใช้ทำกิจกรรมอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับทีมใหม่นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ add ผมเป็นเพื่อนก็ add มาได้เลยนะครับบิสบูม99นะครับ อ่ะชื่อของผมเดี๋ยวไปดูชื่อก่อน นี่ครับ อันนี้ก็เป็นชื่อของผมนะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่ที่ rank 900,000กว่านะครับ ยังไม่เคยขึ้นล้านแชมเปี้ยนแต่ต้องขึ้นซะหน่อยนะ เป็น ID รีวิวเนาะ อ่ะ มิสเตอร์บูมนะเป็นตัว M ใหญ่ตัว R เล็กนะครับ แล้วก็dot จุดนะครับ แล้วก็ P นะครับ P O แล้วก็เลข0นะ P O แล้วก็เลข0แล้วก็ M 99นะครับ เพื่อจะให้มันอ่านว่าภูมินะแต่จริงๆมันเป็น O กับเลข0นะครับดูดีๆนะ ใครที่จะ add ผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ add มาเล่นกันได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการ stream ใด ๆ นะครับ ก็ถ้าเกิดมีการ stream เดี๋ยวก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไปหา RB นะครับ ตอนนี้ก็ใช้อาโนยืนไปก่อนนะครับ ลองเล่นดูก่อนนะทำกิจกรรมก่อนในกิจกรรมยังเหลือเยอะเลยครับที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมก็ไปทำกันนะ ส่วนของผมก็อาจจะต้องเร่งทำหน่อยเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะดูเนี้ยรับมาร์เคได้เลยนะเนี่ย นะครับได้มาร์เคมาด้วยอ่ะ โอเคฮะ ต้องเข้ามารับฮะรับได้หมดฮะ เป็น ID ที่ไม่ได้จับจริงๆฮะ ID นี้ ประมาณนี้ฮะ มีอะไรให้เราจับอีกไหม ประมาณนี้ฮะโอ้โหนี่ต้องเล่นอีกเยอะเลยครับ ยังอีกยาวเลยฮะ วันนี้แอบเล่นไปนิดนึงแล้วก็โอ้โหดูยาวเลยฮะ มีของเล่นให้เยอะเลยนะจริงๆนะ ในแกลเลอรี่ก็มีให้กดรับฟรีอยู่นะ ตรงนี้ของขวัญนะครับ ได้ตัวไป train ไปอะไรก็ได้นะครับ ได้เพชรได้อะไรก็ดีนะครับเพชร50โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ขอฝากไปเท่านี้พอนะสำหรับคลิปนี้นะครับ อัพแผนใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนักเตะเพื่อจะไปต่อยอดนะ ตอนนี้ผมก็เลือกทางฟอลเลอร์มา ID นี้ไม่มีลูกากูนะครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวอาจจะต้องไปซื้อลูกากูมาเสริมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะมีใครมาเสริมอีก สวัสดีครับ